เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Biocrisis นะครับ โอเค ตอนนี้เรา อยู่ที่ไหนเอ่ย สำรวจดูซิ นี่มันรถของฉันนี่ แต่ว่า ฉันจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่ได้เลย หุยเราชื่อแมรี่ แล้ว ของนั้นคืออะไร เป็นรูปถ่ายนะครับ แล้วก็มีข้อความ อย่าลืมพาลูกสาวของเราชาลอนไปที่ พาไปเรียนว่ายน้ำด้วย โซโซ เรามีลูกสาวด้วยเหรอ โอ้อันนี้ก็ทำเหมือนแบบ Resident Evil เลยครับ status แบบนี้ ตอนนี้ก็สถานะเลือดเราสีเหลืองนะครับ มีอะไรให้เก็บไหม ให้ความรู้สึกเหมือนตอนเล่นเกมเพย์หนึ่งเลยในสมัยเด็กๆ นี่เราอยู่ที่ลานจอดนะครับ แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างจัง ไปไหนดี ประตูข้างหน้าแน่นอนครับ ตรงนี้เหมือนเป็นมุมกล้อง เหมือนจะมีของให้เก็บนะ ตรงนี้เก็บได้ไหม ไม่ได้ ไปเลย ซอมบี้ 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 หลบ เอ้ย หลบ เอ้ย หลบ เอ้ย โอ้โห แดงเลย เฮ้ย ของเก็บมาก่อน มันคืออาหารปลากระป๋องครับ ใช้เลยครับ เลือดเต็ม อันนี้อะไรอะ เก็บปืนครับ โอ้โห ได้ปืนมาแล้ว โอเค คลิกขวาเล็ง คลิกซ้ายยิงใช่ไหม อันนี้ระบบรักษาความปลอดภัย มันจำเป็นที่จะต้องใช้ security card ครับ โอเค รู้แล้ว ต้องไปหา security card ถึงจะออกจากที่นี่ได้ครับ นี่อะไรเอ่ย อันนี้กล่องฟิล โอ้โห ซอมบี้ สู้กับมันดีไหม เดินอ้อมดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย อย่านะเฟ้ย ว่าต้องสู้แล้วว่ะ เอ้ย เอ้ย ตายซะ กระเด็นนะ กระเด็นนะ อีกนัดหนึ่งเอาไปกิน โอเค ต้องฆ่าผีตัวนี้ครับ เลี่ยงไม่ได้จริงๆ โอเค security card ได้มาละ ไปครับ ยิงไป3นัด โอเคครับใช้ครับ ตอนนี้ก็ ประตูเป็นไฟสีเขียวแล้วน่าจะเปิดแล้วครับ ไปได้ ไม่ฟื้นแล้วใช่ไหม ลาก่อยไอ้ดูตัวของตรงนั้นกันเผื่อมีอะไรให้เก็บ ประตูนี้ไม่ได้ครับล็อกจากด้านใน ตรงนี้ก็มีรถมาขวาง โอเคครับ ออกจากที่นี่กัน โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห ทำไมมันเยอะขนาดนี้วะ ไม่ไปแล้วไม่อยู่แล้ววิ่งเลย วิ่งเลยไปประตูนี้ประตูนี้ โอ้โห City Pool นี่หรือเปล่าสระว่ายน้ำ นี่คือรูปปั้นของใคร เจมส์ซันเดอร์แลนด์เฮ้ย เจมส์ซันเดอร์แลนด์นั่นมันเป็นตัวละครใน Silent Hill 2 นี่นะ ผู้ก่อตั้ง City Pool เฮ้ยตรงนี้อะไรอะแดงๆมันคือกล่องกระสุนแน่เลยครับ Handgun ammo ครับ ไปคาเฟ่ก่อน ไอ้ยะ ซอมบี้อะจะเรียกมันยังไงดี ไอ้ยะ เลี่ยงไม่ได้สินะ ไอ้ย หงุดหงิด โอ้ยโดนกิน โอ้ เก็บกองก่อน โอ้ยต้องไปด้านในเลย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป หัวกระจายสิ ตายไหมตายไหม นี่แหละตายซะ กระสุนเก็บมาครับ30 นัด ไปทางนี้ได้ แล้วผมมาที่ไหนเนี่ย โอ้โหตรงนี้โซ่ ล็อกเต็มไปหมดเลยครับ ต้องหาอะไรมาตัด ทางนี้ไปไหนเนี่ย ไอ้ยะ อุ้ยซอมบี้นอนทั้ง3ตัว กล่อง handgun ammo 45 นัดแล้ว ผีพวกนี้มันนอนครับ แต่เป็นเกมทุกภาคเลยนะ ถ้าผมหยิบของอะไรขึ้นมานี่มันต้องแบบชิบหายอ่ะ ชิบหายหมดอ่ะ นั่นลุกขึ้นมาแล้ว จริงๆด้วยครับ เข้าไปเทียตัว เทียตัว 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 โอ้โดนกิน ไปแล้ว โอ้วิ่งเร็ว โอเค สุขภาพยังแข็งแรงดีครับ จะโหลดหน้า status ไม่ได้ละ นี่ไงครีมตัด ตัดไปเลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ประตู มันล็อกจากด้านใน ที่นี่เป็นสระว่ายน้ำแน่เลย เรามาตามหาลูกสาวของเรา อะไรวะเนี่ย เอ้ย ถอยมาก่อน มาดิ เล็ง ยิง เอาไม่โดน ไปละ มากี่ตัววะเนี่ย อะไรเนี่ย ตรงนี้มันคือก้อนเนื้ออะไร กระสุนพอไหมวะ พอดิ ตั้ง40กว่านัด แถมมีฟุตแคนอีก กระโดดลงไป เอาเฮ้ย อะไรวะ ไอ้ยาบอส โอ้โดน มันต่อยเรา มันต่อยเรา สีแดงแล้ว สีแดง โอ้โห โดนต่อย โดนต่อย โอ้โห โดนต่อย ชิบหายละ เฮ้ย หลบ โอ้โห หลบ หลบ หายไปแล้วหนึ่ง โดนต่อย โดนต่อย โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ danger แล้ว ต้องหลบดีๆครับ โอ้โห โดน โดน โอ้โห โดน เอจิไม่เยอะครับ หลบไม่พิ้ว โอ้ อย่าต่อย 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 โอ้ โดน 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 โอ้ โดน โดน โอ้โดนโอ้จะตายแล้วกูจะตายแล้ว หลบเร็ว เป็นสีแดงแล้ว เหลือเดียวเหลือเดียว โอ้โหโดนโดน ตายซะตายซะ ตายแล้วครับ นี่สินะ ไม่ใช่ลูกสาวเรา แต่เป็นอะไรเนี่ย สำรวจของดูสิ เอ๊ะ อ้าวจบแล้วเหรอ Biocrisis จบแล้วครับ โอเคครับก็สนุกมากครับสำหรับเกมนี้ก็อยากให้ เขาทำเกมนี้ตัวเต็มออกมานะครับอันนี้ก็เป็น เกมสั้นๆแต่ถ้าทำตัวเต็มได้ก็ดี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ